สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า The Scourge นะครับหรือว่าการแบบชิบหายการนำความซวยมาให้อะไรประมาณนี้นะเกมนี้มันมีบางอย่างที่ทำให้ผมนั้นสนใจมากๆเลยก็คือมันเป็นเกมผีของประเทศเวียดนามครับของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองและเมื่อมันเป็นเกมผีของเวียดนามเนี่ยก็แสดงว่ามันมีบรรยากาศแบบหลายๆอย่างเหมือนเกมผีไทยเหมือนบ้านเรานะครับแบบไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่หรือว่าพวกตึกราบ้านช่องนะครับมันก็จะแบบคล้ายๆไทยนะมันก็เลยเพิ่มความน่ากลัวขึ้นมาแบบ 100% ไม่มีผีอะไรน่ากลัวเท่าผีไทยแล้วในเรื่องย่อๆของเกมนี้นะครับก็คือว่าเรากับครอบครัวเราเนี่ยเคยไปทำพิธีกรรมที่ผิดพลาดไว้ในอดีตนะครับไปทำเรื่องที่ผิดพลาดไว้ในอดีตก็เลยแบบโดนสิ่งที่ไม่ดีนะครับแบบตีกลับมาอะไรประมาณนี้นะอารมณ์เหมือนว่าคนเล่นของนะครับแล้วก็โดนของเล่นคืนอะไรประมาณนั้นตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยโดนหลอกหลอนจากบางสิ่งบางอย่างนะครับอยู่ระหว่างโลกความเป็นจริงแล้วก็โลกความฝันอะไรประมาณนั้นอะแบบแยกไม่ออกนะครับว่าอันนี้ความจริงหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ความฝันกันนะ คือเกมนี้มันมีบรรยากาศที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับคือผมไม่รู้แหละว่ามันเป็นเกมที่น่ากลัวไหมแต่บรรยากาศมันน่ากลัวเพราะงั้นก็จะใส่ jump scare ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เปิดมาด้วยหุ่นนะครับ แล้วก็นาฬิกา อารมณ์แบบพิธีกรรมแปลกๆนะครับ คือเหมือนว่าแบบครอบครัวเราเนี่ยไปทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้เว้ยในอดีตเอาไว้เราก็มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ หุ่นนี่คือเหมือนตัวแทนครอบครัวปะ มีมือเอาหุ่นไปครับ เสียงนาฬิกาปลุก โอ้อันนี้คือตัวเราใช่ไหม เวลาเนี่ยครับน่าจะเวลาตี 3ใช่ปะไม่น่าจะบ่าย 3มั้ง อันนี้คืออะไรอันนี้คือบัตรประจำตัวนะครับ แล้วก็มีกุญแจอยู่ โอเคเราได้กุญแจนะครับฉันปิดตู้ไว้เสมอแหละนะปิดนาฬิกาปลุกก่อนโอ้โห เกมไม่ได้บอกอะไรเราเลยอะว่าเราต้องไปไหน เพราะงั้นน่าจะเป็นไขตู้ป่าวะ โอเคกด R ขึ้นมาแล้วก็ ใช้กุญแจ มีถ่านนะครับอยู่2ก้อนเก็บถ่านมาก่อนทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้ใช้ทำอะไรแล้วก็มีสมุดโน้ตนะครับเขียนว่าสมุดฝันว่ะคือสมุดจดความฝันที่เราไปเจอมาอย่างนี้ปะ โอเคลองเอาขึ้นมาดูก่อนนะครับ มีโน้ตเขียนเอาไว้นะครับว่า31เดือน7เหรอใช่ไหม ฆาตกรรมนะครับแปลกใจจังเมื่อคืนฉันฝันเห็นผู้หญิงคนนึงแขวนคอในห้องนั้นลิ้นของเธอยื่นออกมาเลือดออกตาออกจมูกนะครับดูน่ากลัวมาก แล้วก็วันที่3เดือน8นะครับผีเหรอหรือมันเป็นความจริงฉันฝันอีกครั้งว่าโดนผู้ชายคนนึงเนี่ยถือมีดไล่ตามฉันเลยต้องวิ่งเข้าไปในบ้านแปลกๆในอาคารแฟลตเก่านะครับฉันพยายามหาทางปิดประตูผู้หญิงในบ้านนั้นก็กินข้าวอย่างสงบฉันตะโกนขอความช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นไส้ในของเธอเนี่ยไหลออกมาเธอจับตัวฉันและตั้งคำถามกับฉันว่าความจริงคืออะไรความจริงคืออะไรฉันไม่เข้าใจเลยความจริงมันคืออะไรกันแล้วก็ผ่านมาวันที่8เดือน8นะครับตระกูลก็น่าจะหมายถึงครอบครัวนะครับ เมื่อคืนฉันฝันว่าไม่รู้ว่าควรเรียกว่าฝันดีหรือฝันร้ายกันนะพ่อของฉันเนี่ยกลับมาจากงานแล้วก็ให้กล่องของขวัญสวยๆกับฉันแต่เมื่อฉันเปิดกล่องมันออกฉันก็เห็นแผ่นกระดาษที่เขียนอะไรบางอย่างฉันอ่านไม่ออกแม่ของฉันเนี่ยเตรียมตักข้าวอยู่จะเรียกให้ทุกคนมาทานแต่บนโต๊ะมันกลับมีแต่หนอนและแมลงแม่ใส่หนอนเต็มๆเลยมาให้ฉันแล้วก็ถามฉันว่าทำไมลูกไม่กลับบ้านวันที่14เดือน8ครับพิธีกรรมหลังจากวิจัยอยู่หลายวันฉันเลยตัดสินใจที่จะทำ lucid dream นะครับ lucid dream นี่รู้สึกว่าจะเป็นอาการประมาณว่าแบบจำความฝันได้แม่นอะไรประมาณนี้นะครับแบบแม่นยำอ่ะผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะและฝันเห็นพิธีกรรมบางอย่างนะครับพ่อแม่ของฉันเนี่ยก็อยู่ที่นั่นทุกอย่างเนี่ยมันดูมัวแต่งนะครับน่าจะหมายถึงว่าทุกอย่างเหมือนเรื่องแต่งเลยฉันต้องการที่จะเข้าใจมันมากขึ้นวันที่15เดือน8นะครับอินุงตุงนางฉันรู้สึกว่าฉันเข้าใจมากขึ้นเล็กน้อยตุ๊กตาเหล่านี้พวกเขาคือครอบครัวของฉันเองแต่พวกเขาต้องการที่จะบอกอะไรกับฉันมันก็น่าจะตามชื่อสมุดเลยแหละนะก็คือสมุดฝันนะครับเขาก็น่าจะจดแบบหัวข้อตามความฝันที่เขาไปเจอมา ต่อไปก็คือ อันนี้เหรอต้องตรวจสอบรอบบ้านให้แน่ใจนะครับว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดี คือยังไงอะ หนึ่งหลังจากตื่นนอนตรวจสอบให้แน่ใจว่านาฬิกาทุกเรือนในบ้านทำงานและแสดงเวลาเดียวกัน2เขียนในวายุฝันที่ฉันเพิ่งฝันเหรอน่าจะสมุดโน้ต <laughs> น่าจะสมุดโน้ตนะ3เนี่ยครับกลับไปนอนก่อน15นาที โอเคเราต้องทำ3อย่างนี้อย่างนั้นเหรอมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างครับคุณผู้ชม โอเคอุ้ย อะไรอะ คือผมจำได้แม่นเลยคุณผู้ชมว่าตอนเริ่มเกมมาตุ๊กตาตัวนี้มันหันหน้าเข้ากำแพงไม่ใช่เหรอวะ เจ๊แล้วไงแต่คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งแตกตื่นนะถ้าเจอ jump scare เดี๋ยวผมเตือนให้เอง มา เราไปข้างนอกบ้านกันดีกว่าโอ้โหแล้วบรรยากาศแบบ อพาร์ตเมนต์ไทยจัดๆเลยอะ ดูดิไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ไฟหมวกกันน็อกอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหห้องนะครับแล้วก็ไออันเนี้ยที่เขาไว้สะท้อนอะไรนะสะท้อนสิ่งไม่ดีอะ คือเหมือนไทยเป๊ะเลย กูเล่นเกมผีไทยอยู่หรือวะเนี่ย ผมออกเกมตอนนี้ได้เหรอวะ อันนี้ห้องใครอะ ห้องใครก็ไม่รู้นะครับแต่เราเข้ามาโซนแล้ว หรือว่านี้มันคือบ้านเรา ฉันเกลียดซิงค์นี้ โอ้เกลียดล้างจานสินะ โว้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  จะเล่นกันแต่หัววันเลยล่ะ ใจเย็น คือเราต้องไปทำอะไรอะ กด control อ๋อสอนแล้ว control นะครับกด control เพื่อย่อตัว โอเค control ค้างเพื่อย่อตัวไป คือเหมือนว่าเราต้องไปเช็คนาฬิกาใช่ปะ นาฬิกานี้หยุดทำงานแล้วโอเคแล้วก็กดตัว R นะครับเพื่อเปิดคลังมาเรามีถ่านอยู่ แล้วก็ถ่านใส่เรียบร้อยเป็นเวลาประมาณตี 3นะครับตี 3 7 นาทีอุ้ยเป็นไงอย่างเป๊ะตี 3 7 นาทีเห็นปะ ประตูล็อกจากด้านในนะครับไปไม่ได้อันนี้คือเราก็ต้องกลับไปปะกลับไปฝันนะครับใช่ไหมเข้านอนก่อน15นาทีแบบที่เขาบอกอะ step ต่อไปก็คือเราต้องเข้านอนนะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเขียนบันทึกก่อนปะวิธีอื่นในการเรียกปากกาเป็นภาษาเวียดนามก็คือไค เวท ไคเวทขอโทษด้วยนะครับถ้าผมอ่านผิดไปซึ่งมันก็น่าจะผิดอยู่แล้ว มาเรามาจดโน้ตกันดีกว่าครับวันที่16เดือน8นะครับต่อจากที่เราอ่านล่าสุดเลยคือเรื่องของน้องสาวนะครับฉันเห็นเธอใส่ชุดแต่งงานสีขาวที่เธอชอบเหมือนตอนที่เธอยังเด็กเธอลองเรียกฉันว่าเธอถูกจับกุมอยู่ในตึกอาคารแฝดเก่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอเหรอนั่นน่ะสิมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องเราเนี่ยครับคือเราเป็นพี่ชายใช่ไหมแล้วน้องเราก็เป็นแบบน้องสาวเหรอเมื่อเราเข้านอนนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดตามเนื้อเรื่องมันเราก็จะแบบไปอีกโลกหนึ่งปะไปในโลกของวิญญาณประมาณนี้ กดสเปซเพื่อนอนครับ เอาแล้ววะ ตรงสื่อเวียดนามนะครับเข้ามาเต็มหน้าไปหมด มาแล้วในอีกนิมิตหนึ่งนะครับผม อันนี้เขียนว่าอะไรอะฮ่าฮ่า อันนี้มีตะเกียงอยู่นะครับโคมน้ำมันยี่ห้อวิญญาณเดี๋ยว <laughs> ทำไมชื่อมันแปลกจังวะ ตรงนี้มีเขียนบอกไว้ว่าเมื่อมีใครเรียกชื่อคุณนะครับอย่าหันกลับไปดูและอย่าวิ่งไม่ควรยืนในห้องที่มืดนานเกินไปต้องเดินต่อไป ช่วยผมได้มากเลยจริงๆนะครับ โอเคตอนนี้มีรูปดาว5แฉกอยู่ สัญลักษณ์ของซาตานอย่างนั้นเหรอ นี่มันเสียงเด็กหัวเราะ เขาบอกว่าอย่าหันเข้าไปแล้วกูหันเข้าไปทำไมวะ บอกว่าผมจะไม่โดนเลยใช่ปะ ตอนนี้มีศาลเนี่ยครับศาลพระภูมิเหรอศาลอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ขนลุกเลยน้องสาวเราตามเรามา เจอะไรไง กูเย่เด้กูเย่เด้ กดชิปวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น บ่อน้ำ บ่อน้ำอะไรไม่รู้ อุ๊ย โอ้โหเปิดต้อนรับกันเชียนะ มาสเตอร์นูเยนเหรออ่านผิดต้องขออภัยนะครับผู้เรียนรู้แรกของมาสเตอร์ทันไดในเวียดนามใต้เชี่ยวชาญการแสวงหาพรการแก้ไขพลังงานเชิงลบและการแก้ไขปัญหาชีวิต โอเคเข้าไปข้างใน ดูเหมือนว่าจะเป็นอารมณ์หมอผีของประเทศไทยอะไรประมาณนี้ปะ อันนี้มีที่ไว้ของนะครับ แล้วก็มีศาลเจ้า ซึ่งหน้ามันก็แบบไม่น่ามองอะนะ แล้วอันนี้คืออะไรอะ การฝังตัวแบบดาว คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ มี หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที
ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา
โอเคเรามาดูนี้ก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมอันนี้มีเหมือนจานอะไรอยู่ด้วย แท่นบูชาขนาดเล็กนะครับและชามข้าวที่ไม่สดน่าจะเป็นชามข้าวเก่านะในความหมายเขา แล้วนี้ก็หนังสือนะครับเป็นหนังสือพิธีกรรมนะครับการแฝงตัวเมื่อกี้ที่เราอ่านพิธีกรรมการเคารพตามที่กล่าวไว้ในหน้าก่อนหน้านี้ปีศาจเป็นวิญญาณที่ว่ายวนโดยที่ไม่ได้รับการเคารพนะครับโดยที่ไม่ได้รับการกราบไหว้ไม่สามารถหาความเป็นสุขได้วิธีการเคารพนั้นคล้ายกับมาโซนะครับเพื่อเตรียมตัวคุณจะต้องใช้รายการของด้านล่างนี้รายการที่ต้องใช้มีเครื่องจุดธูปธูปยาวแล้วก็ข้าวในชามเล็กๆนะครับหัวข้อที่3คือการฝึกฝนปีศาจให้คุ้มครองบ้านเมื่ออยู่ที่บ้านเปลี่ยนข้าวแล้วจุดธูปในเวลาที่แน่นอนทุกวันเมื่อเข้ามาในบ้านแล้วนำข้าวสดมาเสมอนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความที่ไม่โชคดีนะครับหลีกเลี่ยงความโชคร้าย อ๋ออันนี้ก็คือบอกวิธีบูชาตัวนี้ปะไอตัวที่มันนั่งไหว้อะไรอยู่เงี้ย คุณผู้ชมครับ เรา มาเข้าไปพร้อมๆกันดีกว่า3 2เอาหน้าไก่จอคุณผู้ชมผมว่าโดนแน่ ทุกอย่างเป็นแค่ฝันเท่านั้นเหรออันนี้คือผมตุยนะครับโอเคเมื่อกี้เราตุยกันเพราะงั้นเราวาร์ปกลับไปเมื่อกี้ใหม่ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกับไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วนะเพราะงั้นเราต้องออกไปก่อนเมื่อกี้มันมีทางให้ไปอยู่อีกทางหนึ่งครับ ซึ่งเราต้องออกประตูไปก่อน โอเค น้องเราจะไม่มาดักรอเราใช่ไหม สวัสดีครับ เปิดได้ปะอุ้ยเปิดได้ด้วย เจอจากเย็บผ้าครับบรรยากาศมันแบบไทยสุดๆไปเลยอะเวียดนามจริงป่ะวะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีฝาชีโอ้โหฝาชีนี่คือแบบโคตรไทยเรามาดูจากเย็บผ้าก่อน เครื่องเย็บผ้านะครับ กดเข้าไปได้ด้วย เครื่องเย็บผ้าของแม่แต่รู้สึกเหมือนว่าใครมันเพิ่งนั่งไปนะเอาอะไรไง ใครมันจะเพิ่งมานั่ง มันก็มีแค่เราเปล่าวะ แล้วคือผมต้องหาอะไรอะ ผมต้องหาไปเรื่อยก่อนนะครับ โต๊ะทำงานวะ เจออะไรเอ่ย หนังสือและของที่ถูกเรียงไว้เป็นระเบียบโอเคก็คือกดอะไรไม่ได้แล้ว เราไปที่ฝาชีดีกว่า บ่งบอกความเป็นไทยในตัวคุณอุ้ยนี่ไงชามข้าวใช่ปะมีแมลงสาบด้วย โอเคเก็บชามข้าวมาก่อนแล้วกัน แล้วต่อไปเราก็ต้องไป ผมว่าสภาพมัน ไม่น่าใช่น้องเราแน่นอนอะคุณผู้ชม คือมือมึงจะยาวถึงขาอยู่แล้ว โอ้แล้วหัวแบบหัวงึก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 อยู่เงี้ย ผมว่า jump scare 100% นะครับมาอยากจะหาพี่นะใช่ไหม อยากจะหาพี่เข้ามาน้อง เข้ามาโอ้ นี่ขนาดเตรียมใจแล้วเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเก็บไหมไม่มีแล้ว อันนี้เป็นห้อง อะไรอะ ห้องไหนไม่รู้เลยครับแต่ตรงนี้มีกดได้ ดิน คืออะไร ดูเหมือนว่าดินมันกำลังมองฉัน ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ดินกำลังมองนะนายน่าจะคิดไปเองเป็นเงาดำๆเนี่ยครับเหมือนเงาคนเลยอะ โอเคแล้ว มา หมายพี่กอดซะดีๆน้อง รอบนี้ไม่พุ่งใส่หน้าวะ อันนี้มีข้าวปะ น่าจะเป็นข้าวนะวันนี้ โอเคกด R กด R แล้วก็นี่ไงจริงด้วย เราต้องตักข้าวใหม่ๆมานะครับแล้วก็ไปบูชาใช่ไหม ตรงนี้เป็นทางตันนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะไปได้อีกเพราะงั้นก็น่าจะไปได้ห้องเดียวคือห้องนี้ห้องที่เราเจอจักรแล้วก็ข้าว ส่วนห้องต่อไปเนี่ยก็คือห้องนี้ครับ เราต้องเข้าไป แล้วก็เอาข้าวมาวางไว้ตรงที่เซ่นไหว้นั่นเอง มันจะมีอะไรไหมวะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็อยู่พร้อมกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะทิ้งผมไปไหนนะ โอเค วางเรียบร้อยอุ้ย มีตุ๊กตาที่ตัวเอกเรานะครับบอกว่าฉันรู้แล้วแหละว่ามันหมายถึงครอบครัวฉันเข้าไปได้เลยใช่ปะ น่าจะเข้า ไอตัวเมื่อกี้มันเข้าไปในนี้ครับคุณผู้ชมครับ มันเข้าไปข้างใต้นี้ ข้างใต้นี้มีอะไร1 2 อุ้ย มีเหมือนรอยเลือดเลยอะ ชามเลือดใช้สำหรับพิธีกรรมที่เชื่อมั่นนะครับน่าจะหมายถึงใช้สำหรับพิธีกรรมที่แบบเป็นความเชื่ออะไรประมาณนี้เพราะพิธีกรรมดีๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาคงไม่ใช้ชามเลือดกันใช่ไหม อันนี้มีของเล่นวางอยู่เต็มเลยอะ7ของเล่นนะครับที่ใช้เสียสละให้แก่เทพเพื่อหวังว่าเขาจะมีลูกชาย อุ้ยอันนี้คือกำลังจะบอกว่าเขากำลังจะบูชาแบบบวงสรวงแบบพิธีกรรมเพื่อได้ลูกชายอย่างนี้หรอ พิธีกรรมแปลกๆอะไรอย่างนี้ป่ะซึ่งก็น่าจะแสดงว่าครอบครัวเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกพิธีกรรมแปลกๆแบบนี้ใช่ไหม ตามในเนื้อเรื่องย่อๆที่เขาบอกมานะครับ เราก็เลยต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ โอเคแล้วเราก็วางชามเลือดไว้ตรงนี้ วางปุ๊บเสียงอะไรปั๊บเลยอะ เสียงดังมาจากนี้ป่ะ น่าจะเป็นประตูตรงนี้เปิดนะครับ ซึ่งเปิดทำไม เข้าไปครับผม แล้วเราก็เจอผู้กันหนึ่งใช่ผู้กันไหมหรือว่าปิ่นปักผม แปรงทาสีไม่ถูกทั้งสองอย่างเลยเหรอ <laughs> แล้วเขานำพาเรามาเอาแปรงทาสีไปทำไม สาบานว่านี่ผีเหรอวะมือยื่นออกมานอกไหด้วย <laughs> โอเคคุณผู้ชม มา อุ้ยเสียงเพลงแบบอย่างดังแต่คือโมเดลมึง <laughs> โอเคครับ อะไรอะ อ๋อน้ำไหลเปิดน้ำทำไมพี่ไม่อยากล้างจานน้องผู้กันอ๋อเอามาจุ่มเลือดเหรอ น่าจะใช่นะ มาเราลองมาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกับพิธีกรรมนี้ จุ่มไปแล้วก็ ยังไงแล้วก็หยิบขึ้นมา โอเคมีแปรงทาสีที่ติดเลือดอยู่อ๋อเอามาเขียนที่ยันอันนี้เหรอ เขียนไปเลยครับไม่รู้เซ็นอะไรด้วยเซ็นพินัยกรรมหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย ป้าแกโค้งคำนับแล้ว แล้วไงวะ เอ้า อันนี้คือแบบที่เราเห็นพิธีกรรมในอดีตปะ คืออารมณ์ประมาณว่าพ่อแม่เรามีเราแล้วที่เป็นลูกชายแล้วก็อยากจะมีลูกชายคนหนึ่งเงี้ยหรอ แต่ว่ามันแบบพิธีกรรมผิดพลาดอะไรประมาณนี้ปะก็เลยออกมาเป็นน้องสาวเรานะครับแล้วน้องสาวเราเนี่ยก็โดนแบบพวกของเนี่ยเล่นคืน อันนี้คือความคิดผมนะ โดนพวกแบบ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเอาตัวไป โอเค อุ้ย พูดถึงก็มาเลยเหรอน้อง น้องพี่ หนูจะไปไหนเนี่ย กลับมาก่อน กดชิปวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับเราต้องค่อยๆเดินไปแบบนี้ น้องเราจะนำทางเราไปไหนเรามาดูกันดีกว่า แต่เราเนี่ยรักน้องสาวเรามากเลยนะครับ โอเคเดินไป แล้วก็เดินไป มุมนี้ ไม่มีอะไรคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเจอ jump scare เพราะว่าผมเตือนให้เอง บรรยากาศมันน่ากลัวสักขนาดนี้ ชวบยังอีกเหรอ จะเดินไปกี่โค้งเนี่ยน้อง ไม่พี่จับก่อน หนู อุ้ย นั่งร้องไห้แล้ว น้องเราร้องไห้ cutscene ครับ หูเย็น ได้โปรดหยุด หูเย็น โปรด หยุด ตื่น ตื่นเพราะเสียงนาฬิกาปลุก จบแล้วเหรอ อ๋อจบแล้วนะครับ คืออันนี้มันเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับมันยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันเต็มและในเนื้อเรื่องของ demo นี้เนี่ยเราก็ได้รู้ประมาณว่าครอบครัวเราเนี่ยไปทำพิธีกรรมนะครับซึ่งเหมือนว่าหน้าปกเกมเนี่ยมันจะบอกใบ้อะไรเราไปแล้วนะครับก็คือเหมือนว่าพ่อกับแม่เราเนี่ยอยากที่จะได้แต่ลูกชายนะครับอยากจะได้ลูกชายมากๆก็เลยไปทำพิธีกรรมที่มันแบบพิธีกรรมมืดนะครับการเลี้ยงผีอะไรประมาณเนี้ยไปขอกับพวกแบบสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่อยู่ดีก็เหมือนว่ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับเพราะว่าคนที่ออกมาเนี่ยก็คือน้องสาวเราอันนี้น่าจะใช่นะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกชาย2คนปะ แล้วพอเมื่อได้น้องสาวเราออกมาแล้วนะครับมันก็มีแบบเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับครอบครัวเราแบบไม่หยุดเลยและนี่ก็คือเกมผีเวียดนามในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะและถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ